เท่ง เถิดเทิงขอเลิกเจ้าชู้ไม่สามารถเอาครอบครัวไปแลกได้ อาจกล่าวได้ว่าเป็นนักแสดงตลกที่มากประสบการณ์คนหนึ่งในวงการเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับหนุ่มเท่งเถิดเทิงหรือพงศักดิ์พงษ์สุวรรณที่ได้ไปออกรายการวูดดี้เปิดเผยเรื่องราวชีวิตในอดีตกว่าจะมาเป็นตลกระดับตำนานได้อย่างทุกวันนี้ไม่เคยง่ายโดยเท่งกล่าวว่าตนนั้นไม่เคยเล่นมุกตลกล้อเลียนใครเลยตลอดชีวิตในวงการเพราะมองว่าการเสียดสีปมด้อยคนอื่นนั้นไม่ใช่เรื่องดีอยู่แล้วแต่ตนก็เพิ่งมารู้จักการเล่นตลกร้ายในเชิงล้อเลียนสมัยนี้เรียกว่าการดูถูกพร้อมกับสอนลูกตลอดว่าอย่าไปดูถูกใครพร้อมขอบคุณทุกคำดูถูกในอดีตที่เป็นแรงผลักดันมาจนถึงทุกวันนี้จากนี้เท่งยังเปิดใจถึงประเด็นตลกชอบเจ้าชู้โดยกล่าวว่าผู้ชายทุกคนก็เจ้าชู้หมดเพียงแต่ใครจะมีความเจ้าชู้มากเจ้าชู้น้อยแล้วแต่คนแต่สำหรับตัวเท่งเองหลังจากมีครอบครัวก็เลิกพฤติกรรมเจ้าชู้ไปเลยเพราะไม่กล้าเอาครอบครัวไปแลกเพราะครอบครัวนั้นอยู่สูงกว่าผมว่าลูกเต้าโตแล้วอีกอย่างเราไม่สามารถพากิ๊กหรือผู้หญิงมานั่งกินข้าวได้ทำไมไม่ได้ในยุคนี้ถ่ายหมดอะไรหมดอยู่ไหนโลกรู้หมดยิ่งถ้าเรามีชื่อเสียงมันยิ่งปิดประตูนะแล้วส่วนตัวไม่ชอบเจอคนเยอะชอบสันโดษมีโอกาสอยู่บ้านสวนชอบนั่งอยู่คนเดียวมีความสุขมากเสพความเงียบแล้วมันจะทำให้มีโอกาสนึกถึงชีวิตเราส่วนมากจะเป็นทรัพย์สินมากกว่าปูทางเอาไว้ตอนเราแก่แล้วไม่ได้ทำงานแล้วแต่ทุกอย่างเรามีไว้ให้ลูกหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรเราวางไม่หมดแล้วเคยมีทองใส่นะเมียซื้อให้แต่ไม่ได้ใส่คนมันไม่เคยใส่รู้สึกเคอะเขินทำตัวไม่ถูก ทางนี้ทางด้านเท่งก็เล่าชีวิตในอดีตว่าต้องเจอกับมรสุมมีเรื่องให้เข้าใจผิดถึงกับถูกทำร้ายร่างกายโดนเตะเสยหน้ามาแล้วทำให้ต้องย้ายไปอยู่กับภรรยาโดยเช่าห้องและเช่าบ้านคนอื่นอยู่ชั้นบนส่วนชั้นล่างเจ้าของบ้านเขาก็ใช้เป็นพื้นที่ขายข้าวแกงโดยในตอนนั้นเจอปัญหาชีวิตหนักมากแอบลักไข่พะโล้เจ้าของบ้านกินตอนกลางคืนให้เมียกินตอนนั้นท้องชุดคลุมท้องก็ยังไม่มีเลย